นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว โดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาล ภาคการท่องเที่ยวคาดหวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะทางนี้หากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม รวมถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากเห็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นแอมบาสเดอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ภาคการท่องเที่ยวไทยดึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นกลยุทธ์แบบ quick win กระตุ้นการเติบโตของภาคท่องเที่ยวอย่างมีศักยภาพค่ะโดยล่าสุดนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจได้ติดต่อสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าพรรคก้าวไกลจะขอเข้าหารือร่วมกับภาคเอกชนท่องเที่ยวในเร็วๆนี้ซึ่งรอกำหนดวันอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะอย่างไรก็ตามสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสามารถทำงานร่วมกับทุกคนที่มาเป็นรัฐบาลใหม่ได้อย่างแน่นอนแต่หากเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจากพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยโดยอยากเห็นการเชื่อมกันแบบไร้รอยต่อค่ะ